เมื่อนายพลวีรบุรุษสงครามกลับต้องเข้าคุกทหารที่ขึ้นชื่อว่าโหดที่สุด เขาได้เห็นความกดขี่และความอยุติธรรมที่เกิดขึ้น ภารกิจเพื่อเรียกคืนศักดิ์ศรีของชายชาติทหารจึงได้เริ่มก่อตัวด้วยการใช้กลยุทธ์ด้านการศึกยึดคุกจากความร่วมแรงร่วมใจของนักโทษที่เป็นอดีตทหารเก่าทั้งหลาย และนี่ก็คือ The Last Castle กบฏป้อมทมิฬ เริ่มเรื่องที่คุกทหารที่ใช้ชื่อว่า The Castle หรือที่แปลว่าปราสาทนั่นแหละครับ ที่นี่เป็นคุกที่มีความปลอดภัยระดับสูงสุด และนี่ก็คือผู้การเอ็ดวินเทอร์ซึ่งเป็นผู้ดูแลเรือนจำแห่งนี้ เขาเป็นคนที่เจ้าระเบียบและมองนักโทษเป็นเหมือนกับสัตว์ร้ายที่ต้องควบคุมให้อยู่หมัด ระหว่างที่เขากำลังมองดูนักโทษจากอาคารบัญชาการ เลขาของเขาก็ได้เข้ามาแจ้งว่ามีนักโทษรายใหม่จะถูกส่งตัวมาในวันนี้ แต่เป็นนักโทษระดับเกรด A ซึ่งหมายถึงมียศเป็นทหารระดับสูง ส่วนนี้ก็คือผู้กองเปเรส ซึ่งเป็นผู้ช่วยของผู้การวินเทอร์ เขาได้รายงานว่านายทหารที่จะถูกส่งตัวมาในครั้งนี้ มียศถึงระดับนายพลสามดาว และเป็นอดีตวีรบุรุษสงครามของสหรัฐอเมริกาเลยทีเดียว หลังจากนั้นไม่นานรถของกรมราชทัณฑ์ก็ได้นำตัวนักโทษมาถึง The Castle และคนที่ก้าวลงมาก็คือนายพลยูจีนเออร์วินที่ต้องติดคุกถึง สิบ ปีฐานขัดคำสั่งประธานาธิบดีระหว่างออกปฏิบัติการจนทำให้ผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาแปดคนต้องเสียชีวิตลง แม้ผู้บังคับบัญชาทั้งหลายจะพยายามให้ความช่วยเหลือเขาเพราะมองว่านั่นคือเหตุสุดวิสัยที่จำเป็นจะต้องตัดสินใจยามออกไปทำภารกิจแต่เนื่องด้วยสำนึกความรับผิดชอบก็ทำให้นายพลเออร์วินเลือกจะยอมรับโทษแต่โดยดี ระหว่างที่เขาเดินเข้ามาใน The Castle บรรดานักโทษทั้งหลายต่างก็มามุงดูเหตุการณ์ครั้งสำคัญที่แม้แต่ระดับนายพลที่เป็นตำนานก็ยังมีวันที่ต้องเข้ามาอยู่ในคุกและมีการพนันขันต่อกันว่านายพลเออร์วินจะอยู่รอดในคุกนี้ได้สักกี่วันกัน จากนั้นเขาก็ถูกนำตัวมาพบกับผู้การวินเทอร์ซึ่งอันที่จริงแล้วผู้การก็ชื่นชมในตัวนายพลเออร์วินเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตามผู้การก็ได้อธิบายให้เขาฟังว่าในคุกแห่งนี้จะไม่มีการตะเบะใส่กันไม่ว่าจะเป็นระหว่างนักโทษด้วยกันเองหรือระหว่างนักโทษกับผู้คุมเพราะเมื่อเข้ามาอยู่ในคุกของเขาพวกเขาก็จะไม่มียศและไม่มีตำแหน่งอีกแล้ว เมื่อพูดจบผู้การก็ได้เรียกนายพลเออร์วินมาอธิบายถึงสิ่งปลูกสร้างต่างๆภายในคุกแห่งนี้ตั้งแต่อาคารบัญชาการที่พวกเขายืนอยู่ที่พักของนักโทษอาคารซักรีดที่อยู่ถัดออกไปซึ่งเขาจะส่งท่านนายพลไปทำงานอยู่ที่นั่นระหว่างอยู่ในคุกแห่งนี้และกำแพงคุกเก่าตั้งแต่ปี หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ ที่ซึ่งเขาได้สั่งให้นักโทษช่วยกันสร้างขึ้นมาใหม่เพื่อเป็นการระลึกถึงประวัติศาสตร์ ผู้การได้ถามนายพลเออร์วินว่าคาดหวังอะไรจากการมาอยู่ที่ The Castle ซึ่งเขาก็ตอบว่าไม่มีผมแค่ต้องการมารับโทษให้ครบและกลับบ้านเท่านั้น จากนั้นเขาก็ได้ขอให้นายพลเออร์วินเซ็นชื่อในหนังสืออัตชีวประวัติให้ เขาจึงได้เรียกผู้กองเปเรสเข้ามาพานายพลไปชมทั่วๆห้อง ระหว่างที่เขากำลังไปหาหนังสือเล่มดังกล่าวนายพลเออร์วินได้เดินชมของสะสมของผู้การวินเทอร์ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือกระสุนที่ได้มาจากสนามรบ ผู้กองเปเลสก็ได้พูดขึ้นมาว่าของสะสมเหล่านี้น่าทึ่งเป็นอย่างมาก แต่นายพลเออร์วินกลับไม่เห็นด้วย และบอกว่าคนที่สะสมของเหล่านี้ก็คือคนที่ไม่เคยแม้แต่จะไปเหยียบที่สนามรบเลยด้วยซ้ำ ทว่าทันใดนั้นผู้การวินเทอร์ก็เดินมาได้ยินประโยคดังกล่าวพอดี นั่นทำให้เขาไม่พอใจเป็นอย่างมาก แล้วหนังสือกลับไปเก็บบนชั้น ก่อนจะกลับมาบอกกับนายพลว่าหามันไม่เจอ เอาไว้เซ็นชื่อวันหลังก็แล้วกัน เมื่อทั้งสามคนเดินออกมาจากห้องของผู้การ ก็พบกับนักโทษอากีล่าที่ทำหน้าที่ทำความสะอาดอยู่หน้าห้อง เขาได้ตะเบะให้กับนายพลเออร์วิน แต่ก็ถูกผู้การวินเทอร์ตักเตือนว่าห้ามนักโทษตะเบะให้กันเองในคุกนี้ ทำให้เขาแก้ตัวว่านั่นคือการตะเบะให้กับท่านผู้การต่างหาก ต่อมาผู้กองเปเรสก็ได้นำตัวนายพลเออร์วินมาที่ห้องขังพร้อมอธิบายระเบียบการต่างๆให้ได้รับทราบและก็ปลดกุญแจมือให้ จากนั้นก็ให้นายพลเข้าไปอยู่ในห้องเพื่อเข้านอน หลังจากส่งตัวนายพลเข้าห้องขังเสร็จ ผู้กองเปเรสก็ได้ไปรายงานข้อมูลประจำวันให้ผู้การวินเทอร์รับทราบ แต่ผู้การก็ได้สั่งว่าในวันรุ่งขึ้นให้เปิดสนามบาสสำหรับนักโทษเพียงแค่สนามเดียว จากปกติที่จะเปิดทั้งหมดสองสนาม คำสั่งดังกล่าวดูเหมือนจะปกติดีใช่ไหมล่ะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วผู้การวินเทอร์จงใจจะให้นักโทษแย่งสนามกันเล่น จนมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันเอง วันรุ่งขึ้นเมื่อถึงเวลาพักผ่อนของนักโทษ ทุกอย่างก็เป็นไปตามแผนการของผู้กองวินเทอร์ เมื่อนักโทษผิวขาวคนหนึ่งไปมีปัญหากับนักโทษผิวสี จนเกิดปัญหาชกต่อยกันขึ้น ด้านผู้การวินเทอร์ก็ยืนมองเหตุการณ์ดังกล่าวอยู่บนห้อง และคุยกับผู้กองเปเรสว่าเห็นหรือไม่ว่ามันเป็นเรื่องง่ายมากขนาดไหนในการจะปั่นหัวผู้คน ส่วนทางนายพลเออร์วินก็ได้แต่ยืนสังเกตการอยู่ห่างๆทว่าเขาก็มองเห็นเช่นกันว่าผู้การวินเทอร์ที่อยู่บนห้องนั้นได้เห็นเหตุการณ์นี้ แต่กลับไม่มีการห้ามปรามหรือสั่งการอะไรลงมาสักอย่าง ทว่าท้ายที่สุดฝั่งคนตัวขาวที่ตัวเล็กกว่าแต่มีความคล่องตัวมากกว่าเยอะก็ต่อยจนนักโทษผิวสีถึงกับเลือดกลบปากและร่วงลงไปทันใดนั้นก็มีคนโยนแผ่นน้ำหนักที่เหมือนที่ใช้กันในฟิตเนสซึ่งผูกกับเชือกทำเป็นอาวุธเหมือนลูกตุ้มให้กับทางนักโทษผิวสีคนนั้น เมื่อผู้การวินเทอร์เห็นดังนั้นจึงสั่งให้เปิดเสียงหวูดของเรือนจำซึ่งเป็นสัญญาณให้ทุกคนต้องนอนหมอบลงกับพื้นทว่านักโทษผิวสีคนดังกล่าวกลับไม่ยอมทำตามอยู่เพียงคนเดียวเท่านั้น นั่นทำให้เขาถูกเจ้าหน้าที่บนหอสังเกตการยิงเข้าที่กลางหลังจนกองลงไปกับพื้นก่อนจะยิงซ้ำอีกครั้งแต่นั่นเป็นเพียงกระสุนยางที่ทำให้เขาสลบไปก่อนจะมีเจ้าหน้าที่มาลากตัวเขาออกไป ภาพตัดกลับมาที่การทำงานของบรรดานักโทษทั้งหลายนายพลเออร์วินเพิ่งออกมาจากห้องซักรีดและก็เห็นอากีล่าที่อยู่ในส่วนของการบูรณะกำแพงเก่าอากีล่าได้เข้าไปพูดคุยกับโมเปซึ่งเป็นหัวหน้านักโทษว่าการฉาบปูนแบบนี้จะทำให้กำแพงไม่แข็งแรงเพราะพ่อของเขาเป็นช่างปูนทำให้ทราบเรื่องนี้ดีแต่ดูเหมือนว่าโมเปจะไม่ฟังเพราะต้องการทำงานแบบส่งๆไปเพื่อไม่ถูกผู้คุมลงโทษเท่านั้นไม่ได้ตั้งใจจะสร้างกำแพงให้มีความแข็งแรงทนทานแต่อย่างใด เมื่อถึงเวลาอาหารเย็นขณะที่นายพลเออร์วินกำลังนั่งรับประทานอาหารอยู่ก็มีนักโทษกลุ่มหนึ่งเข้ามาขอร่วมโต๊ะกับเขาและถามท่านนายพลว่ายังรู้จักคนที่เพนทากอนบ้างไหมเพราะพวกเขาต้องการที่จะร้องเรียนถึงความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นในคุกแห่งนี้ พวกเขาอธิบายต่อไปอีกว่าเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทที่เกิดขึ้นในวันนี้แม้แต่ในหมู่นักโทษเองก็รู้ว่ามันเป็นความจงใจของผู้การวินเทอร์ซึ่งเกิดขึ้นเป็นประจำและการสั่งให้ยิงนักโทษด้วยกระสุนยางแบบนี้ก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนับเฉพาะในปีนี้ก็เป็นครั้งที่สิบสามเข้าให้แล้ว ทว่านายพลเออร์วินก็บอกว่าสถานะของเขาในตอนนี้ไม่ใช่ทหารอีกแล้วและกำลังจะลุกหนีไปแต่ทันใดนั้นก็มีนักโทษคนหนึ่งได้บอกต่อไปว่ามันมีการแอบสังหารนักโทษอย่างจงใจในคุกแห่งนี้ด้วยการใช้กระสุนยางเหล่านั้นยิงเข้าที่หัวของนักโทษ นายพลเออร์วินจึงได้เล่าเหตุการณ์ที่เขาทำพลาดจนพาลูกน้องไปตายจนเขาไม่คิดจะต่อสู้กับใครอีกแล้วและต้องการเพียงแค่รับโทษให้ครบก่อนจะกลับไปเลี้ยงหลานที่บ้าน ภาพตัดกลับมาที่ห้องขังและนี่ก็คือเยสซึ่งเป็นเด็กเดินโพยและรับพนันทุกอย่างที่เกิดขึ้นในคุกแห่งนี้เขาได้แวะมาคุยกับนายพลเออร์วินและแนะนำตัวว่าเขาเป็นลูกชายของนายทหารที่ได้เคยร่วมรบกับนายพลเออร์วินในสงครามเวียดนามมาแล้วระหว่างที่คุยกันอยู่นั้นเองก็มีการประกาศรายชื่อของนักโทษที่มีญาติมาเยี่ยมซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือลูกสาวของนายพลเออร์วินนั่นเอง อันที่จริงแล้วนายพลเออร์วินเป็นคนที่ไม่ค่อยมีโอกาสได้พบกับลูกสาวของเขามากเท่าใดนะเพราะเขามักจะไปรบเพื่อประเทศชาติอยู่ตลอดนั่นทำให้ลูกสาวของเขาไม่เข้าใจว่าทำไมพ่อของเธอถึงได้โทรศัพท์เรียกเธอมาเยี่ยมเขาในคุกแบบนี้ การพูดคุยเป็นไปอย่างอึดอัดก่อนที่เสียงออดหมดเวลาจะดังขึ้นทำให้อย่างน้อยนายพลเออร์วินก็ยังมีโอกาสได้สวมกอดกับลูกสาวอันเป็นที่รักของเขา ต่อมาขณะที่ท่านนายพลกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ที่อัฒจันทร์บนลานอากีราก็ได้เข้ามาตะเบะเพื่อแสดงความเคารพนั่นทำให้ท่านนายพลเข้ามาคุยด้วยและอธิบายให้ฟังว่าที่มาของการตะเบะนั้นเกิดขึ้นตั้งแต่ยุคอัศวินโดยก่อนที่อัศวินสองคนจะมาต่อสู้กันนั้นพวกเขาจะยกที่บังหน้าขึ้นเพื่อเปิดให้เห็นใบหน้าและเป็นการแสดงความเคารพซึ่งกันและกันพร้อมสอนการตะเบะที่ถูกต้องให้อย่างไรก็ตามเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นอยู่ในสายตาของผู้การวินเทอร์นั่นทำให้เขาได้สั่งให้ลงโทษอากีล่าไปยืนตะเบะกลางสายฝนตั้งแต่กลางคืนมาจนถึงเช้าและไม่ยอมให้เขากลับไปเข้าห้องขัง สุดท้ายนายพลเออร์วินก็ทนไม่ไหวและเข้าไปบอกให้อากีราเอามือลงได้แล้วแต่ทันใดนั้นผู้กองเปเรสก็ได้ปรี่เข้ามาและสั่งให้อากีราต้องยืนตะเบะต่อไป ทว่าเมื่ออากีล่าไม่ยอมทำตามคำสั่งผู้กองเปเรสก็ยกกระบองจะฟาดใส่เขาแต่นายพลเออร์วินก็ได้มาจับมือของเขาเอาไว้ทำให้ถูกผู้คุมอีกสามคนวิ่งเข้ามาลุมฟาดด้วยกระบองเพราะในสหรัฐอเมริกานั้นนักโทษห้ามแตะต้องตัวผู้คุมไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดๆจากนั้นเสียงหวูดก็ดังขึ้นนักโทษทั้งหมดต่างก็นอนราบลงไปกับพื้นในขณะที่นายพลเออร์วินก็ถึงกับกระอักเลือดออกมาด้านผู้การวินเทอร์ก็ได้เดินเข้ามาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและชี้แจงกับนายพลเออร์วินอีกครั้งว่าในตอนนี้เขาเป็นเพียงแค่นักโทษและต้องทำตามคำสั่งเท่านั้นแต่นายพลก็สวนกลับไปว่าตามกฎของกองทัพสหรัฐนั้นหากจะมีการลงโทษที่เริ่มต้นในเวลากลางคืนก็จะต้องสิ้นสุดไม่เกินเสียงหวูดที่ดังขึ้นตอนหกโมงเช้าของวันรุ่งขึ้น นั่นทำให้ผู้การได้สั่งลงโทษเขาจากการแตะต้องตัวผู้คุมด้วยการแบกหินกองใหญ่ที่ใช้สำหรับการสร้างกำแพงตั้งแต่ช่วงเช้าไปจรดเย็นซึ่งเป็นไปตามกฎแบบเดียวกันกับที่ท่านนายพลได้หยิบยกขึ้นมา เมื่อถึงเวลาตอนที่ท่านนายพลเออร์วินถูกลงโทษบรรดานักโทษทั้งหลายก็มายืนมุงดูกันและเยสก็ได้รับแทงว่าเขาจะมีชีวิตรอดจากการลงโทษในครั้งนี้หรือไม่ในสภาพอากาศที่ร้อนจัดแบบนี้ ท่านนายพลค่อยๆขนหินไปทีละก้อนทีละก้อนจนกระทั่งเหลืออยู่ก้อนสุดท้ายแต่ระหว่างทางที่กำลังแบกหินอยู่นั้นเองโมเปที่ได้แทงว่านายพลจะล้มลงก่อนที่จะถึงเย็นก็ได้เข้ามาขัดขาเขาจนล้มลงไป อย่างไรก็ตามนายพลยังคงไม่ยอมแพ้แม้แรงจะใกล้หมดเต็มทนเขารวมพลังลุกขึ้นมาอีกครั้งและแบกหินก้อนสุดท้ายไปวางได้สำเร็จเทวดานักโทษทั้งหลายต่างโห่ร้องด้วยความชื่นชมในตัวของท่านนายพล อย่างไรก็ตามผู้กองเปเลสกลับได้เข้ามาบอกกับเขาว่าคำสั่งลงโทษนั้นเริ่มจากหวูดเช้าไปจนถึงเย็นดังนั้นแม้ว่าเขาจะขนก้อนหินไปหมดแล้วก็ต้องแบกพวกมันกลับมาไปที่เก่าจนกว่าจะครบตามกำหนดเวลา ท่านนายพลยังคงเดินหน้าแบกหินต่อไปจนกระทั่งถึงช่วงหกโมงเย็นแต่เจ้าหน้าที่กลับไม่ยอมเปิดหวูดเพื่อกลั่นแกล้งเขาแต่สุดท้ายเมื่อดึงเวลาต่อไปไม่ได้อีกแล้วจึงยอมเปิดหวูดเป็นอันสิ้นสุดการลงโทษ ด้านโมเปก็ได้เข้าไปสอบถามกับท่านนายพลว่าทำไมถึงไม่ยอมแพ้และฆ่าตัวตายในกำแพงของผู้การวินเทอร์ไปซะทว่าเขาก็ได้ตอบกลับมาว่ามันไม่ใช่กำแพงของผู้การแต่เป็นกำแพงของพวกเราทุกคน จากนั้นนักโทษทั้งหมดก็ได้กลับเข้าห้องขังส่วนนายพลเออร์วินถูกแยกไปขังเดี่ยว ด้านผู้การวินเทอร์ก็ได้เข้ามาพูดคุยกับนายพลเออร์วินว่าจำเป็นจะต้องลงโทษเขาเพื่อแสดงให้นักโทษคนอื่นเห็นว่าจะไม่มีใครได้รับอภิสิทธิ์ในคุกแห่งนี้จากนั้นก็ได้สั่งให้ปล่อยตัวท่านนายพลกลับไปอยู่ห้องขังตามปกติ ทว่าระหว่างทางที่เขาเดินเข้าสู่ห้องขังนั้นเองนักโทษทั้งหมดต่างก็เคาะลูกกรงแสดงความเคารพและต้อนรับท่านนายพลกลับมาอย่างสมเกียรติ วันรุ่งขึ้นท่านนายพลก็เดินมาที่กำแพงโมเปก็ได้เข้ามาถามกับเขาว่าหมายความว่าอย่างไรที่บอกว่ากำแพงแห่งนี้เป็นของเราเพราะผู้การวินเทอร์ได้สร้างกำแพงเก่าขึ้นมาเพื่อขังตัวนักโทษเอง นั่นทำให้นายพลเออร์วินได้เล่าประวัติของกำแพงนี้ให้ฟังว่าในปี หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ ที่ตรงนี้ยังไม่ใช่คุกด้วยซ้ำมันเป็นที่ดินเปล่าและกำแพงคุกก็ถูกสร้างขึ้นมาด้วยมือของนักโทษนายพลได้ตั้งคำถามให้ทุกคนตรงนั้นได้คิดกันต่อไปว่าแล้วนักโทษเหล่านั้นจะสร้างกำแพงขึ้นมาเพื่อขังตัวเองอย่างนั้นหรือแต่ในความคิดของเขามันไม่ได้เป็นแบบนั้นพวกเขาสร้างกำแพงขึ้นมาเพื่อปกป้องตัวเองและในสายตาของเขามันไม่ใช่กำแพงของคุกแต่มันเหมือนกำแพงของปราสาทมากกว่านายพลยังบอกไปอีกด้วยว่าในความคิดเห็นของเขานั้นควรจะสร้างกำแพงนี้ขึ้นมาใหม่ฝั่งโมเปก็ถามกลับไปว่าเราจะสร้างขึ้นมาได้อย่างไรซึ่งท่านนายพลก็ชี้ไปทางอากีล่าและบอกว่าให้ถามเขาคนนี้เลยเพราะพ่อของเขาเป็นช่างปูน ต่อมานักโทษก็ได้รวมตัวกันช่วยกันทำลายกำแพงที่สร้างขึ้นมาอย่างลวกๆก่อนจะช่วยกันสร้างกำแพงขึ้นมาใหม่อีกครั้งให้มีความแข็งแรงทนทานอย่างที่ควรจะเป็น เมื่อกำแพงเป็นรูปเป็นร่างโมเปก็ได้เรียกอากีล่ามาสลักชื่อเอาไว้บนกำแพงเพื่อเป็นเกียรติให้กับเขา ด้านผู้คุมรายหนึ่งก็ได้เข้าไปรายงานกับผู้การวินเทอร์ว่าในตอนนี้ในหมู่นักโทษเริ่มมีการเรียกลำดับยศต่างๆโดยเรียกนายพลเออร์วินว่าหัวหน้าผู้กองเรียกว่านายจ่าเรียกว่าพี่ชายและพลทหารเรียกว่าเพื่อน นั่นทำให้ผู้การบอกว่านายพลเออร์วินได้กุมหัวใจของทหารที่เป็นนักโทษในคุกได้หมดแล้วและกำลังสร้างกองกำลังของเขาขึ้นมานั่นทำให้เขาได้เรียกตัวท่านนายพลขึ้นมาพบ ผู้การวินเทอร์ได้บอกกับนายพลเออร์วินว่ากำแพงคุกเก่านั้นได้กลายมาเป็นศูนย์รวมใจของนักโทษไปแล้วและมันก็เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของการต่อต้านดังนั้นแล้วเขาจะไม่ปล่อยให้มันมีอยู่อีกต่อไป เขาได้สั่งให้รถตักเข้ามาทำลายกำแพงนั้นไปเสียแต่อากิระไม่ยอมและเข้าไปขวางทางของรถเอาไว้นั่นทำให้ผู้การวินเทอร์สั่งให้เปิดหวูดทำให้นักโทษทุกคนต้องนอนราบไปกับพื้นมีเพียงอากิระเท่านั้นที่ไม่ยอมหลีกทางเพราะต้องการจะปกป้องกำแพงเอาไว้ สุดท้ายผู้การวินเทอร์จึงได้สั่งให้ยิงกระสุนยางโดยเล็งเข้าที่หัวของเขาจนอากิระเสียชีวิตคาที่เหตุการณ์ดังกล่าวได้สร้างความเสียใจให้กับนายพลเออร์วินเป็นอย่างมากจนเขาได้ตัดสินใจว่ามันถึงเวลาแล้วที่จะต้องปลุกศักดิ์ศรีความเป็นทหารของนักโทษในคุกแห่งนี้ให้ลุกขึ้นสู้เพื่อต่อกรกับความอยุติธรรมที่เกิดขึ้น เช้าวันรุ่งขึ้นนายพลเออร์วินได้เดินไปที่กำแพงซึ่งในตอนนี้ได้กลายเป็นซากปรักหักพังไปหมดแล้วเขาได้เข้าไปพูดคุยกับเดลวูซึ่งเป็นอดีตจ่าของกองร้อยและบอกให้เขาเรียกแถวนักโทษทั้งหมด เดลวูได้ขึ้นไปยืนอยู่บนซากของกำแพงและตะโกนให้นักโทษทุกคนจัดแถวซึ่งทุกคนก็ยอมทำตามแต่โดยดีจากนั้นนายพลเออร์วินก็ได้ขึ้นมากล่าวนำทุกคนให้ร้องเพลงไว้อาลัยให้กับอากีรา เมื่อผู้การวินเทอร์เห็นดังนั้นจึงได้สั่งให้เปิดโหวตพักเที่ยงทั้งที่ตอนนั้นยังไม่ถึงเวลาด้วยซ้ำฝั่งเดลวูเองก็ได้สั่งให้ทุกคนทำวันทยาหัตถ์ซึ่งนายพลเออร์วินเองก็ได้ตะเบะตอบก่อนที่จะทำเป็นเสยผมเพื่อไม่ให้ผิดกฎและทุกคนก็ทำตามก่อนจะเลิกแถวกันไป จากนั้นผู้การวินเทอร์ก็ได้เดินทางมาพบกับนายพลเออร์วินถึงที่ห้องขังพร้อมบอกกับเขาว่าเมื่อคิดไปคิดมาแล้วการตะเบะอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ผิดกฎของทหารอะไรและหากนักโทษอยากจะเสยผมเพื่อแสดงความเคารพหรืออยากจะเรียกนายพลว่าหัวหน้าเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรด้วยเช่นกัน ทว่านายพลเออร์วินก็สวนเขากลับไปว่ามันสายเกินไปแล้วเพราะนักโทษเหล่านั้นไม่ได้อยากจะตะเบะพวกเขาไม่ได้อยากดูทีวีหรือกินอาหารดีๆพวกเขาเพียงก็แค่อยากจะให้ท่านผู้การลาออกจากตำแหน่งไปเสียเพราะเขาได้สร้างความขายหน้าให้กับคนในเครื่องแบบและไม่ควรจะมีอำนาจบัญชาการอีกต่อไป เมื่อคุยกันเสร็จผู้การวินเทอร์ก็ได้ติดต่อไปหานายพลวิลเลอร์ซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้พิพากษาของศาลทหารสำหรับความผิดของนายพลเออร์วินแถมยังเป็นเพื่อนสนิทของท่านนายพลอีกด้วย ผู้การได้บอกกับนายพลวิลเลอร์ว่านายพลเออร์วินได้ปลุกระดมนักโทษตลอดช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาให้มีความกระด้างกระเดื่องแถมยังบอกให้เขาลาออกจากตำแหน่งจึงสงสัยว่าเขาจะมีอาการทางจิตประสาทและสมควรจะได้รับการรักษาจากจิตแพทย์โดยควรจะย้ายเขาไปอยู่ในที่ที่ดีกว่าคุกแห่งนี้นั่นทำให้นายพลวิลเลอร์ขอเข้าไปพูดคุยกับนายพลเออร์วินด้วยตัวของเขาเอง ในการพูดคุยกันนั้นนายพลเออร์วินก็อธิบายให้กับนายพลวิลเลอร์ฟังว่าการที่ผู้การวิงเทอร์อ้างว่าเขามีอาการจิตประสาทเป็นเพราะต้องการจะกำจัดเขาออกไปจากคุกแห่งนี้และยังได้บอกความเป็นจริงอีกว่ามีการแอบฆ่านักโทษอย่างเลือดเย็นในคุกนี้ อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่านายพลวิลเลอร์จะไม่ได้สนใจในเรื่องเหล่านั้นเพราะเขาก็แค่อยากจะช่วยนายพลเออร์วินออกไปจากคุกแห่งนี้เสียมากกว่าโดยเขาจะเขียนหมายปล่อยตัวและอ้างอาการป่วยให้กับนายพลเออร์วินแต่เจ้าตัวกลับปฏิเสธความหวังดีนั้น ระหว่างนั้นเองก็มีจดหมายปริศนาถูกส่งมาให้กับผู้การวินเทอร์ใจความว่าในตอนนี้นายพลวิลเลอร์ได้ถูกจับเป็นตัวประกันเอาไว้แล้วนั่นทำให้เขาต้องรีบสั่งการให้ทหารบุกเข้าไปช่วยนายพลวิลเลอร์ออกมาและสั่งให้รถถังน้ำเข้าไปในลานของนักโทษโดยต่อสายยางเข้ากับแทงน้ำในเรือนจำก่อนจะยิงน้ำใส่นักโทษทั้งหลายที่อยู่กลางลาน ขณะเดียวกันเฮลิคอปเตอร์เองก็ขึ้นบินพร้อมยิงแต่หลังจากเห็นว่าเหตุการณ์ไม่มีอะไรบานปลายผู้การจึงได้สั่งให้ฮอกลับไปยังโรงเก็บโดยหารู้ไม่ว่าทั้งหมดนี้เป็นแผนการของนายพลเออร์วินที่วางเอาไว้ตั้งแต่แรกเพื่อดูกำลังของเรือนจำจากนั้นผู้การวินเทอร์ก็ได้เข้าไปชี้แจงกับนายพลวิลเลอร์ว่าได้รับจดหมายขู่ว่าจะมีการจับตัวท่านเอาไว้เป็นตัวประกันดังนั้นเขาจึงจำเป็นต้องชิงลงมือก่อนแต่นายพลวิลเลอร์ไม่เชื่อและเขาก็บอกด้วยอีกว่าได้ทราบข่าวเรื่องการเสียชีวิตของนักโทษในเรือนจำและหากมีนักโทษคนใดต้องตายไปอีกเขาจะเอาเรื่องกับผู้การวินเทอร์ ฝั่งเยสก็ได้เข้าไปพูดคุยกับนายพลเออร์วินว่าจดหมายขู่นั้นเป็นแผนการของเขาใช่หรือไม่แต่จะทำอย่างไรเมื่อผู้การวินเทอร์ยังถือไพ่เหนือกว่าเขามากนายพลจึงได้ตอบกลับไปว่าเขาไม่ได้กำลังเล่นไพ่แต่กำลังเล่นหมากรุกซึ่งปกติแล้วในสามตาแรกคู่แข่งมักจะคิดว่าตัวเองได้เปรียบอยู่นั่นทำให้เยสไม่สบอารมณ์ที่นายพลเออร์วินเปรียบพวกเขาเป็นแค่ตัวหมากจึงได้เดินออกจากกลุ่มการสนทนาไป อย่างไรก็ตามผู้การวินเทอร์ที่มองเห็นเหตุการณ์นี้อยู่จึงได้เรียกตัวเยสขึ้นมาพบและเสนอให้เขาเป็นไส้ศึกคอยส่งข่าวให้เพื่อแลกกับการถูกปล่อยตัวเร็วขึ้นจากสามปีเป็นสามเดือน ภาพตัดกลับมาที่โรงอาหารโมเปและนักโทษอีกคนทำทีเป็นทะเลาะกันจนผู้คุมต้องพาตัวพวกเขาออกไปก่อนที่นายพลเออร์วินจะขึ้นมากล่าวกับทุกคนว่าบัดนี้ผู้การวินเทอร์หมดความชอบธรรมไปแล้วพร้อมเสนอให้ทุกคนร่วมใจกันยึดคุกแห่งนี้เพราะตามกฎระเบียบของกองทัพหากผู้การได้สูญเสียการควบคุมคุกไปเขาจะถูกปลดออกจากตำแหน่งโดยปริยาย เมื่อกลับมาที่ห้องขังนายพลเออร์วินก็เริ่มวางแผนการกันต่อเริ่มจากขั้นแรกต้องจัดการกับทหารของผู้การวินเทอร์ให้ได้จากนั้นก็ไปจัดการกับหอคอยสังเกตการเพราะหากจัดการกับหอคอยได้ก็จะสามารถยึดลานของคุกได้ขั้นที่สามก็คือการจัดการกับรถถังฉีดน้ำและขั้นที่สี่คือการจัดการกับเฮลิคอปเตอร์ส่วนขั้นตอนสุดท้ายก็คือการยึดธงพร้อมชักธงชาติกลับหัวขึ้นสู่ยอดเสาซึ่งตามหลักสากลแล้วหมายถึงการร้องทุกข์ หนึ่งในคนที่เข้ามาร่วมฟังแผนการในครั้งนี้ก็คือเยสซึ่งทุกคนต่างก็ไม่เชื่อใจเขามีเพียงนายพลเออร์วินที่เป็นคนเรียกเขามาฟังแผนการในครั้งนี้ด้วย หลังคุยกันจบนายพลเออร์วินก็ได้เรียกให้เยสเข้ามาคุยด้วยและบอกว่าเขารู้เรื่องที่ผู้การวินเทอร์ส่งเยสมาเป็นไส้ศึกเพราะหากเป็นเขาก็จะทำแบบเดียวกันนั่นเป็นเพราะวินเทอร์มองที่ความเลวแต่เขาต้องการจะให้เยสมาช่วยเพราะมองที่ความดีและปล่อยให้เขาเป็นคนตัดสินใจเองว่าจะเลือกอยู่ฝั่งไหนกันแน่ อย่างไรก็ตามเยสได้เข้าไปขอพบกับผู้การวินเทอร์เพื่อขอต่อรองให้ปล่อยตัวเขาในวันรุ่งขึ้นเพื่อแลกกับข่าวของนายพลเออร์วินแต่ผู้การให้เขาได้เร็วที่สุดคือการออกคุกในเจ็ดวัน นั่นทำให้เยสยอมบอกแผนการยึดคุกหอสังเกตการและเสาธงของนายพลเออร์วินให้ผู้การได้รับทราบแต่ทันใดนั้นก็มีนักโทษคนหนึ่งขึ้นมาโวยวายอยู่ที่หน้าห้องของผู้การเพราะเยสกำลังหักหลังพวกเขานั่นทำให้ผู้การสั่งจับนักโทษคนดังกล่าวไปแยกขังเดี่ยวจากนั้นผู้การก็ได้หันมาสอบถามกับเยสว่านายพลเออร์วินจะลงมือเมื่อใดแต่เขาก็ได้ขอเวลาถึงเช้าวันรุ่งขึ้นเพื่อหาคำตอบในเรื่องนี้มาให้ เมื่อถึงเวลาผู้กองเปเรสก็ได้นำตัวเยสมาพบกับผู้การวินเทอร์เยสก็ได้บอกกับท่านผู้การว่าแผนการที่แท้จริงของนายพลเออร์วินคือการจะชักธงชาติกลับหัวขึ้นสู่ยอดเสาและในตอนนี้พวกเขาก็มีธงดังกล่าวอยู่แล้วซึ่งเป็นธงของผู้การเอง เมื่อผู้การไปดูที่กล่องเก็บธงก็พบว่าธงของเขาได้หายไปแล้วก่อนที่เยสจะบอกกับเขาว่าเป็นคนขโมยธงไปให้กับนายพลเออร์วินด้วยตัวเองในช่วงชุลมุนตั้งแต่เมื่อวานนี้นั่นทำให้เขาถูกจับแยกไปขังเดี่ยว จากนั้นผู้การก็ได้สั่งให้กำลังพลทั้งหมดไปต้อนนักโทษออกมาที่ลานและทำการค้นห้องขังซึ่งพวกเขาก็ได้พบอาวุธมากมายแต่กลับหาธงดังกล่าวไม่พบ นั่นทำให้ผู้การรู้ตัวว่าเสียรู้นายพลเออร์วินเข้าให้แล้วจึงสั่งให้กำลังพลทั้งหมดออกมาจากห้องขังแต่ก็ไม่ทันการเพราะฝั่งนายพลเออร์วินก็ได้สั่งให้นักโทษแยกย้ายกันไปทำตามหน้าที่ที่ได้วางเอาไว้โดยส่วนหนึ่งก็นำโซ่มาคล้องปิดประตูทางออกจากตึกห้องขังเอาไว้ก่อนจะไปจัดการกับผู้คุมที่อยู่ในลานเพียงไม่กี่คนไปได้อย่างง่ายดาย พวกเขาเอากุญแจจากผู้คุมไปช่วยนักโทษที่ถูกขังเดี่ยวออกมาส่วนอีกฝ่ายก็โทรศัพท์ไปแจ้งนายพลวิลเลอร์ว่าคุกของผู้การวินเทอร์นั้นได้เกิดเหตุการณ์จลาจลและให้รีบส่งกำลังมาช่วย ปัญหาในตอนนี้คือผู้คุมที่อยู่บนหอคอยซึ่งกระหน่ำยิงกระสุนยางลงมาอย่างต่อเนื่องนายพลเออร์วินก็ได้ให้นักโทษช่วยกันนำก้อนหินมาสร้างเป็นกำแพงล้อมรอบเอาไว้เพื่อเป็นเหมือนศูนย์บัญชาการจากนั้นก็ใช้สายยางกับชามทำเป็นเครื่องยิงถุงที่บรรจุด้วยน้ำมันพร้อมจุดไฟใส่หอคอยจนเกิดเพลิงลุกไหม้ขึ้น ด้านนายพลเออร์วินก็ได้ใช้วิทยุสื่อสารวอไปหาผู้การวินเทอร์และบอกกับเขาว่าตอนนี้สามารถยึดคุกนี้เอาไว้ได้แล้วแต่ผู้การยังไม่ยอมรับความจริง นั่นทำให้นายพลเออร์วินได้สั่งให้นักโทษนำเครื่องยิงหินที่พวกเขาได้สร้างขึ้นมาเองเลียนแบบคนสมัยโบราณออกมาและให้นักโทษอีกกลุ่มหนึ่งใช้ถาดจากโรงอาหารออกมายืนรวมกันเป็นกลุ่มเป็นเหมือนกับโล่คอยป้องกันอีกชั้นหนึ่ง ฝั่งผู้การวินเทอร์ก็ได้เรียกกำลังเสริมให้บุกเข้ามาในลานและพุ่งตรงเข้าปะทะในทันทีจนเกิดเหตุชุลมุนขึ้นด้านนักโทษอีกส่วนหนึ่งก็ได้ใช้กระบอกเหล็กและถังแก๊สมาทำเป็นจรวด อาร์ พี จี ยิงใส่หอสังเกตการจนพังราบเป็นหน้ากลอง ด้านเครื่องยิงหินก็เริ่มเปิดฉากโจมตีเข้าใส่ตึกบัญชาการแต่ดูเหมือนว่าจะยังห่างเกินไปทำให้นายพลเออร์วินสั่งให้ขยับเดินหน้าไปอีกสิบฟุตคราวนี้หินพุ่งตรงเข้าที่หน้าต่างของห้องของผู้การวินเทอร์เข้าแบบเต็มๆจนไปโดนกับโต๊ะเก็บของสะสมของผู้การก่อนที่พวกเขาจะยิงถุงน้ำมันเพลิงตามเข้ามาจนเกิดไฟลุกไหม้ขึ้นแม้สปริงเกอร์น้ำจะทำงานแต่ของสะสมของผู้การก็ได้เสียหายไปจนหมดนั่นทำให้ผู้การหมดความอดทนสั่งให้รถถังน้ำออกดำเนินการในทันทีโดยถอนกำลังเจ้าหน้าที่ออกมาจากลานมาคอยคุ้มกันรถน้ำแทนก่อนจะเริ่มเปิดฉากยิงน้ำเข้าใส่กำแพงที่เป็นเหมือนศูนย์บัญชาการของนายพลเออร์วิน ฝั่งนักโทษเองก็ได้ปรับกลยุทธ์โยกเอากำลังที่ถือถาดครึ่งหนึ่งมาเป็นโล่ป้องกันกำแพงอีกชั้นแต่ระหว่างที่ดูเหมือนว่ากำลังจะเสียเปรียบอยู่นั่นเองนักโทษอีกส่วนที่แฝงตัวเข้าไปถึงห้องควบคุมน้ำก็ได้ปิดวาล์วน้ำได้สำเร็จทำให้รถถังน้ำไม่สามารถยิงน้ำออกมาได้แล้วจนนักโทษได้กรูกันเข้ามาจนกองกำลังของผู้การวินเทอร์ต้องวิ่งหนีกันแทบไม่ทัน ด้านนายพลวิลเลอร์ก็ได้โทรหาผู้การวินเทอร์ว่าจะเดินทางมาถึงคุกใน ยี่สิบ นาทีพร้อมกำลังเสริมซึ่งทีแรกผู้การก็งงเพราะไม่ได้เป็นคนขอกำลังเสริมไปก่อนที่เขาจะแก้เกี้ยวด้วยการบอกกับนายพลวิลเลอร์ไปว่าสามารถควบคุมสถานการณ์ได้แล้ว เมื่อเหตุการณ์มาเป็นเช่นนี้ก็ทำให้ผู้การวินเทอร์ได้สั่งให้เฮลิคอปเตอร์ออกบินพร้อมพลแม่นปืนออกทำการไล่ยิงกระสุนยางใส่นักโทษที่ก่อการจราจล แต่นายพลเออร์วินก็ได้วางแผนรับมือเอาไว้แล้วด้วยการเอาเหล็กที่มีลักษณะเป็นสามขามาร้อยกับโซ่แล้วไปมัดกับรถถังน้ำก่อนจะยัดมันลงในปากกระบอกปืนใหญ่น้ำและสั่งเปิดวาล์วจนสามารถยิงขึ้นไปเกี่ยวเฮลิคอปเตอร์เอาไว้ได้ในตอนนี้นายพลเออร์วินก็สั่งให้เยสซึ่งเป็นทหารอากาศเก่าออกโรงปีนไต่ไปตามโซ่ขึ้นไปซึ่งแม้ว่าโซ่จะขาดกลางทางเสียก่อนแต่เขาก็ไต่จนขึ้นมาบนฮอได้สำเร็จ เยสได้จัดการกับพลแม่นปืนและนักบินไปได้ก่อนที่เขาจะนำฮอลงจอดเพื่อนำตัวทหารทั้งสองนายออกไปจากฮอและเขาก็ได้นำฮอขึ้นบินอีกครั้งเป้าหมายของเขาในครั้งนี้บุกมาที่หอสังเกตการอันสุดท้ายที่มีเจ้าหน้าที่เพิ่งได้สังหารอากีล่าอยู่เยสจึงบิดฮอให้ใบพัดท้ายปาดเข้าทำลายหอสังเกตการจนล้างแค้นให้กับอากีราได้สำเร็จ ทว่าฮอก็ได้รับความเสียหายอย่างหนักทำให้เขาเสียการควบคุมจนฮอตกในที่สุดแต่นายพลเออร์วินก็เข้ามาช่วยเยสออกมาได้ทันก่อนที่ฮอจะระเบิด นายพลเออร์วินได้หยิบธงที่ซ่อนเอาไว้อยู่ในกองหินออกมาส่วนเดลวูก็ได้สั่งให้ทุกคนเข้ามารวมแถวกันทันใดนั้นผู้การวินเทอร์ก็ได้ลงมาที่ลานด้วยตัวของเขาเองพร้อมกับให้พลแม่นปืนขึ้นไปประจำการบนตึกแต่คราวนี้เป็นการบรรจุกระสุนจริง ผู้การได้มาเผชิญหน้ากับนายพลเออร์วินและหันไปพูดกับนักโทษทั้งหมดว่าหากใครขัดขืนคำสั่งจะถูกยิงพร้อมสั่งให้นักโทษทุกคนนอนลงกับพื้นแต่ไม่มีใครยอมทำตาม นั่นทำให้ผู้การเดินมาคุยกับนายพลเออร์วินว่าเขาจะสั่งอีกเพียงแค่ครั้งเดียว หากไม่ยอมทำตามจะสั่งยิงนักโทษทั้งหมดในทันที ก่อนที่เขาจะออกคำสั่งเป็นครั้งที่สองให้นักโทษทั้งหมดนอนลงกับพื้น ซึ่งทุกคนก็ยังสงบนิ่งเหมือนเดิม เมื่อเห็นดังนั้นผู้การจึงได้หยิบวอขึ้นมาเตรียมสั่งให้ยิง แต่นายพลเออร์วินได้ห้ามเอาไว้ และหันไปสั่งให้นักโทษทั้งหมดนอนลง ซึ่งครั้งนี้ทุกคนยอมทำตาม จะเว้นก็เพียงเยส ก่อนที่นายพลจะย้ำว่านี่คือคำสั่งทำให้เขาต้องยอมหมอบลงไปด้วยเช่นกัน ผู้การวินเทอร์ได้เข้ามาบอกกับนายพลเออร์วินว่าให้ส่งธงมาให้กับเขา แต่นอกจากจะไม่ทำตามแล้ว ท่านนายพลยังหันหลังกลับและเดินมุ่งหน้าไปยังเสาธง นั่นทำให้ผู้การสั่งให้พลแม่นปืนยิงใส่นายพลเออร์วินในทันที แต่กลับไม่มีใครกล้ายิงนายทหารระดับตำนานที่เปรียบเสมือนวีรบุรุษของประเทศรายนี้ แถมพวกเขายังค่อยๆลดปืนลง ท้ายที่สุดท่านนายพลก็เดินไปถึงเสาและค่อยๆชักธงขึ้น แต่ทันใดนั้นก็มีกระสุนถูกยิงเข้าที่ร่างของเขาหลายนัด และไม่ใช่จากใครที่ไหน หากแต่เป็นผู้การวินเทอร์เอง ทว่าผู้กองเปเรสก็ได้หันปืนมาที่ผู้การวินเทอร์และขอให้เขาวางปืนลง พร้อมบอกกับเขาว่ามันจบแล้วครับท่าน และจับเขามาใส่กุญแจมือ ฝั่งนายพลเออร์วินก็ค่อยๆชักธงขึ้นสู่เสาได้สำเร็จ แต่ธงดังกล่าวนั้นไม่ได้กลับหัว หากแต่เป็นธงชาติสหรัฐที่ปลิวไสวอยู่บนยอดเสาตามปกติ ก่อนที่เขาจะสิ้นลมไป จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่อง The Last Castle หรือกบฏป้อมทมิฬแล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ